เครียดอย่างน้องสั่งอย่างน้องข้าได้อาย
สั่งมึงพามึงพากูสุขกูอยากเดี๋ยวบักฮามึงก็ทันหูอยู่ติ
โอ้ยเครียดอย่างน้องข้าได้อายหรือเครียดที่เป็นคนถูกบ่โด
มึงกำลังหูที่เดียวดิฮะ
โอ้ยนางเอ้ยนางบอกเคยมีผ่านความสุขอยู่กันมาขนาดหลังมือ โอ้ยอายสิขอขนาดนองขอบังอ่อนขหน่อยอ่อน
ลูกก็แบ่งกันคนละคนเดี๋ยวมึงสิมาขออีหยังอีกเดี๋ยวนี้ฮะ มึงบ่ต้องไปอีบางอ่อนมึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยนายนายเด้ขอบานฝากขาตาเปียง โอ้ยขอบานฝากขาตาเปียง พาลงใส่บักกลางใจ เหลือใจดี
เหลือใจคือบ่ตายไปเลยหมดหามึง
โอ้ยนางเอ้ยนางเสียแง่ทาง เสียแง่ก็แพ้ โอ้ยเสียแง่ทางเสียแง่แพ้ ทางเมีย